ตอนนี้นะครับ สิทธิ์ของคนที่จะลงทะเบียนได้เหลืออีกเพียง แปดล้านห้าแสนแปดหมื่น กว่าคนเท่านั้นนะครับ ตอนนี้นะครับเราต้องรีบลงทะเบียนเลยนะครับผม
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เข้าไปที่นะครับเว็บไซต์นะครับคนละครึ่ง ดอท คอม นะครับผม เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ ไปที่หน้าแรกนะครับ ไปที่แท็บคำสั่งสีเหลืองๆส้มๆนะครับ ที่เขียนคำว่าลงทะเบียนรับสิทธิ์ คลิกเข้าไปนะครับหนึ่งครั้ง จะเจอคำว่าสำหรับประชาชนนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับผมที่แท็บสีแดง เสร็จแล้วจะเข้ามาที่หน้าหลักเกณฑ์เงื่อนไขและความยินยอมสำหรับประชาชนที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับผม ก็จะมีเงื่อนไขต่างๆนะครับสำหรับผู้ที่สามารถจะเข้าร่วมโครงการได้นะครับผม เงื่อนไขก็ตามนี้เลยนะครับ ลองอ่านดูนะครับผม เมื่ออ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ลูดลงมาด้านล่างสุดนะครับ จะเห็นแท็บนะครับ ให้ติ๊กถูกหนึ่งครั้ง แล้วก็กดยืนยันนะครับ ที่แท็บสีฟ้าเข้ามาที่หน้านี้นะครับผม ให้เลือกคำนำหน้านะครับ ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็กรอกชื่อนะครับ ที่เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็นามสกุลที่เป็นภาษาไทยนะครับผม เลขบัตรประชาชนนะครับ เลขหลังบัตรประชาชนนะครับ กรอกให้เรียบร้อยเลยนะครับผม อ่า ต่อมาครับก็วันเดือนปีเกิดนะครับ กรอกให้เรียบร้อยเลยนะครับผม ตรงนี้จะเป็นปีแบบพุทธศักราชมีให้เลือกนะครับ ตรงนี้ สำหรับหน้านี้นะผมจะไม่ได้กรอกจริงนะครับ ผมจะพรีวิวให้ดูนะ แต่ว่าจริงๆอ่ะผมกรอกหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมก็มารีวิวให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรมือถือนะครับ ที่ติดต่อได้นะ ด้านล่างก็จะเป็นอีเมลนะครับ อีเมลที่ติดต่อได้เช่นกันนะ ต้องใส่อีเมลที่ติดต่อได้ เสร็จแล้วก็มาดูที่แท็บขวาล่างครับผม กดลงทะเบียนครับ เมื่อกดลงทะเบียนนะครับผม เราจะต้องทำการยืนยันตัวตนนะครับ ผ่านเบอร์มือถือนะครับผมจะมีเลขรหัสนะครับ โอ ที พี ส่งไปทางมือถือนะครับผม ให้เรารีบดูในกล่องข้อความนะครับ แล้วก็คีย์เลขลงไปในช่องนี้นะครับผม อ่า เราก็จะคีย์เลขลงไปเลยครับนะครับ เมื่อกรอกเลขเสร็จแล้ว ให้กดปุ่มยืนยัน โอ ที พี ระบบก็จะขึ้นว่าระบบได้รับข้อมูลลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็รอเมสเสจยืนยันทางมือถือที่นี่นะครับผมว่าได้เข้าร่วมโครงการเรียบร้อยแล้ว เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้เข้าร่วมโครงการนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ